เฮ้ยส้มทำอะไร
หืมหืม
เปลี่ยนหน้าจอไม่ทันนะเมื่อกี้
อืม
ทำอะไรอยู่
<laughs> ดู Lisa ไงจะเลิกงานแล้ว
ลิซ่า อ๋อทำไมดูเตรียมพร้อมจะมาเขาจะมาไทยอีกรอบนึง
เออเดี๋ยวต้องมีกดบัตรคอนเสิร์ต
อ๋อ
ต้องรอเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนเซิร์ฟ
ตอนเย็นไปกินร้านอาหารที่ Lisa เพิ่งไปดีไหมร้านเหลาๆอยู่ตรงข้ามอร่อย
ร้านไหนอะ ตรงข้ามออฟฟิศเหรอ
ใช่เดินข้ามถนนมาไฟแดงถึงเลย
ที่เป็นร้านข้าวต้มปะ
ใช่ใช่ใช่ไปไหมไปไหม
ได้แต่ติด
ติดติดเหมือนกัน
ติดอะไรอะ
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ อีกุ้งลายเสือนั่นบายปูดอง
โอ้ จบ ไม่ได้
ไม่ได้กินกินแต่น้ำเย็บ
เบาได้เบาจ้า อยากไปกินเหลาๆกันใช่ไหม
จะเลี้ยงเหรอ
จะเลี้ยงเหรอ
เลี้ยงแต่ไม่ใช่พี่นะเดี๋ยวไปต่อพี่เอสกัน
ไอเดียดี
เอ้า
พี่เอสสวัสดีครับ
ว่าไง
พี่เอสครับสองคนนี้เขามีเรื่องจะคุยกับพี่เอสครับ
อยากจะชวนพี่เอสไปกินข้าวด้วยกันครับตอนเย็นร้านเหลาๆเป็นร้านข้าวต้มพอดีน้องส้มเขา
ได้ยินว่าพี่เอสชอบกินข้าวต้มค่ะ
เอาไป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 ได้ไปว่างอยู่พอดีป่ะ
ไปด้วยกันไหมครับ โอเค
นี่ก็คือเป็นแบบเก้าอี้ตัวที่แบบ Lisa มานั่งกินเลย
นี่เคยมาจริงไหมเนี่ย
เอาไม่เคย
ของลิซ่าไม่ใช่ตัวนี้เขาตัวนี้
เอ้าแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พอเรากินเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็คือแบบแรปเลยนะสี่ตัวนี้
แล้วไปขาย
แรปไปทิ้ง พี่เอสวันนี้แบบว่าเรากินเมนูอะไรดีครับพี่
Lisa กินยังไงเรากินอย่างนั้น
โอ
โห
้
เราสั่งมาเลยนี่6เมนูแรกที่ลิซ่าสั่ง
ใช่
มีมะม่วงเบาด้วยมะม่วงเบานี่กี่โลอะพี่
มันคงเบามากอะพี่ว่านะก็ถ้ามันจะเบาอะนะคะโอเค
ดีใจจังเลยวันนี้เตาะ PS มาได้สำเร็จนะครับวันนี้มาเลี้ยงน้องๆวันนี้เราอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากแบงค์ของเราเนาะคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยมาแต่ว่าผมเองอ่ะยังไม่เคยมาเลย PS ก็เคยมาแล้วใช่ไหม
ไม่เคยมา
มาแล้วครับมาบ่อยด้วยอืม
ครับร้านนี้ ครับวันนี้กินข้าวกันพี่อยู่กันที่ร้านเหลาๆนะครับอยู่ใกล้ๆกับแบงค์ของเราเลยนะครับและเจ้ามือของเราก็คือ PS นะครับ
เอ๊ะ เอาไม่ต้องเกรงทำตัวสบายสบาย
อ๋อสบายสบาย
โอ้ โอเคครับ
เฮ้ยเอาเกินไป
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกินกันนะครับอาจจะสงสัยกันนะครับว่าพี่โจพิธีกรคนเดิมของเราไปไหน
สวัสดีครับ โจสุปรีชานะครับ กินข้าวกันพี่ by KBank World Business Group นะครับ
ทำไม3คนนี้ถึงมาอยู่บนโต๊ะนี้กับพี่เอสได้นะครับตอนนี้พี่โจไปเป็น expat อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียแล้วนะครับ
ใช่ก็เรียกว่าพี่โจไปดี
ครับ โอ้ยไปดี
ไปดี
ต้องเสริมว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนนะครับใน WBG เนี่ยมีโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ได้มาร่วมงานกับเราเนี่ยก็ถือว่าเปิดโลกนะครับ
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าโอกาสก็เป็นของพวกเรา3คนแล้วไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่เอส
ใช่ สวัสดีค่ะ
ครับ
โอเค
แต่เรียกว่าพี่โจไม่ต้อง
ไม่ต้องห่วง
กังวลเพราะว่ารับรองพวกเราจัดการเรียบร้อย
นะครับเรื่องกินก็เต็มที่นะครับเรื่องงานเราก็เต็มที่เหมือนกัน
อ่ะพี่พูดนะ
<laughs> เรื่องกินใช่ไหม
เรื่องกิน
ก็วันนี้เราสั่งมา6เมนูแรกนะครับของลิซ่าก็มีกุ้งลายเสือผัดพริกเกลือนะครับยำบะเต็งไข่แดงปลากระพงนึ่งมะนาวครับ
อืม ครับ
มีหอยเชลล์เผาแกงจืดเกี๊ยมบ๊วยหม้อไฟแล้วก็สุดท้ายเป็นหนำเลียบผัดหมูสับนะครับแล้วก็มี
แล้วทำไมปลาดุกฟูกับผักบุ้งพริกกะหล่ำน้ำปลาไม่สั่งอะคะ
อ๋อ อาจจะกินไม่หมดนะพี่เอส <laughs> สั่งมา
อ๋อเหรอโอเคโอเค
โอ้
โอ้
น่า
นี่
น่ากินมาก
กินมาก
ลิซ่ากิน
โอ้
เรากินตามลิซ่าเนาะ
อันนี้นี่
แบ่งซุปก่อน
โอเค
อ่ะได้ได้
รบกวนน้องแบ่งซุปนิดนึงครับ
นะ
ต้อง
ขอบคุณ
ครับพี่
ตักหมู
ครับ
เอส
สับครึ่งถ้วยอยู่ในนั้นแล้วนะคะคนอื่นก็กินคนละช้อนไป
แหมใกล้ช่วงพิจารณาโบนัสแล้วเนาะ ก็ต้องเอาใจเป็นพิเศษนิด
รีบ
อ๋อพิจารณาไปแล้ว
นึง
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ขอแสดงความเสียใจด้วย
จบไปแล้ว
วันนี้เราก็คิดว่าอยากจะรู้จักพี่เอสมากขึ้นนิดนึงเพราะว่าจริงๆเราเคยเจอพี่เอสบ่อยๆนะครับใน
ครับ
meeting เนาะแต่ว่าอาจจะยังไม่มีโอกาสได้คุยกับพี่เอสแบบจริงๆจังๆอะไรเงี้ยจุดเริ่มต้นของพี่เอสอะครับที่ธนาคารกสิกรนะครับพี่เอสมีจุดเริ่มต้นยังไง
กินไปด้วยเนาะ ก็
ครับ
เริ่มต้นในปี 2008 เนาะเดือนกุมภาก็ตอนนั้นพี่เป็น consult ก็พอดีคุณพ่อเสียเนาะก็เลยเอ๊ะต้องกลับมาเมืองไทยแล้วก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์กับคุณพิพิธพี่บีแหละ
พี่บี
แล้วก็พี่บีก็รับมาแล้วก็อยู่แบงก์มาทั้งหมด 14 ปีนะครับอยู่ Retail Business มาประมาณ 5 ปีพี่บีพี่ชัดก็เลยชวนมาอยู่ WBG นะแล้วก็อยู่ WBG มาเนี่ย 10 ปีแล้ว
10 ปี
10 ปีพอดีเลยนะครับปีนี้เข้าปีที่ 11
อยู่ตั้งแต่ตอนนั้นเราเป็นฝ่ายจีนนะครับแล้วก็ ตอนปี 2014 15 ไม่แน่ใจ เราก็ไปควบรวมกับสายงาน GD ซึ่งตอนนั้นนะเขาดู AEC ดูแค่ลาวนะแล้วก็10 18 ก็เปิดกัมพูชาแล้วก็เนี่ยแล้วก็ 2021 เราก็มีสาขา เวียดนาม
เวียดนาม
ตอนนี้เราก็มีธุรกิจใน
อืม
AEC บวก3เนี่ยบวกจีน ญี่ปุ่น เกาหลี หลายๆประเทศแล้วครับ
แล้วเมื่อไหร่เราจะแบบบวกสี่บวกห้าพี่
อย่างนี้แสดงว่า
ออสเตรเลียอะไรเงี้ย
เอา บวก3ให้รอดก่อนนะ ถ้าบวกเพิ่มนี่บวกแบบลอนดอน
อ่
อ๋
น่า
า
อ
สนน่าสน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ลอนดอน
โอเคนะครับ
ออสโล
อ่า
อย่างนี้
เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มไปเริ่มเรียนIELTS กันใหม่นะครับอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราเริ่มดำเนินรายการเป็นภาษาอังกฤษเลยดีกว่า
โอเค so first of all <laughs> ไม่ใช่นะครับ อย่างนี้แสดงว่า PS ก็อยู่กับWBG ของเรามาตั้งแต่แบบเริ่มก่อตั้ง WBG เลยใช่ไหมครับ PS
ใช่ครับ
PS รู้สึกแบบ ถึงความเปลี่ยนแปลงยังไงทั้งแบบในเรื่องของงานที่ PS ต้องทำเองใน WBG ด้วย แล้วก็เรื่องของเนื้องานต่างๆใน WBG อะครับ
งานใน WBG เนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างจาก banking ปัจจุบันนะครับคือว่าปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าตลาดในเมืองไทยเนี่ยเราก็รู้ทุกอย่างถูกไหม
อืม อืม
KBank ทุกคนรู้จักหมด เดินไปคุยกับใครใครก็คุยกับเราถูกไหม
ครับ
แต่การที่คุณมาทำงานใน WBG เนี่ยมันพี่เรียกว่าความท้าทายจะทำยังไงให้เราไปเปิดตลาดในตลาดใหม่ ไปรู้ในตลาดที่เราไม่รู้ถูกไหมมีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งตอนนั้นปี 2012-13 มั้งเราไปปล่อยกู้ที่ประเทศจีน คนกู้เนี่ย ขอเดินมาดูออฟฟิศว่าอันนี้เป็นแบงก์อะไรอ่ะ
อืม
อืม
คือเราเนี่ยไม่มีตัวตนขนาดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะแล้วก็ต้องบอกว่าพี่ก็เรียนรู้มาตลอด เพราะ WBG มีโอกาสเยอะแล้วก็มีอะไรที่แปลกใหม่
อืม
แล้วก็หรืออย่างในพม่าอย่างเงี้ย เราก็ไป ทำกับ Partner Bank เกือบจะอะไรนะ จะซื้อหุ้นได้แล้ว แล้วก็เกิดรัฐประหารพอดี
อ่า
มันก็มีเรื่องตื่นเต้นสนุกสนุกเยอะแยะนะครับ
อืม
พี่ว่าเหมาะกับเด็กรุ่นใหม่นะ คือเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขาอยากจะเปิดโลกถูกไหมอยากจะไปเห็นอะไรใหม่ ๆ ที่มีในประเทศอื่นๆนะพี่ว่า WBG เนี่ยตอบโจทย์มาก
ใช่ ไม่มีใครเปิดปลาเลยอะ
ลุยเลย
เปิดเลยครับ
ก่อนเลยครับ
เนี่ยหมุนไปพี่
วันนี้ PS บอกแล้วว่าเราสบาย
ลุยไปลุยไปเลย
สบายสบาย
พี่ถามบ้างส้มเป็นไงบ้างทำงานอยู่
สด อ๋อ
WBG มาเท่าไหร่ละ
อุ๊ยจริงๆส้ม น่าจะเข้าประมาณแบบเดือนสาม
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างชอบไหม
ใช่ ก็สนุกดีจริงๆเหมือนอย่างที่พี่เอสว่าเลยว่ามันแบบเปิดหูเปิดตาเพราะปกติเวลาเราทำเนี่ยเราก็จะแบบชินแล้วกับแบบสมมติหาแบบคู่แข่งเนี่ยมันก็จะเป็นแบบคู่แข่งเดิมๆแล้วก็ชินกับแบบตลาดในไทยแต่ว่าอันนี้มันก็คือแบบโอ้ต้องมาแบบเรียนรู้อะไรใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่ามันสนุกตรงที่ว่าแบบได้ไปเข้าใจอะไรใหม่ๆแบบ
อืม
banking มันไม่สนุกอะ พี่ว่านะแต่พอมาอยู่ WBG เราค่อนข้างที่จะ open แล้วเราก็ encourage ให้เราไปในโลกดิจิตอลอ่ะมันก็เลยแบบทำอะไรได้สนุกสนุกมากขึ้น แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ทำ branding เป็นหลักค่ะก็ทำ branding เป็นหลักตอนนี้ก็จะมีที่ที่เรากำลัง rebrand อยู่หลายที่เหมือนกันเพราะว่าเรากำลังจะแบบเปิดตัวแบรนด์จริงๆจังๆที่เวียดนามอะไรเงี้ยก็คือกำลังทำพวกแบบ
ๆอืม
concept tagline อะไรเงี้ยก็ให้พี่แบงค์แปล tagline ให้ เอาไปให้คนเวียดนามฟัง
แฮมเป็นไงบ้างอยู่มานานยัง
อยู่ <laughs> ไม่กล้าบอกเลยอยู่มา
น่าจะเจอกันบ่อย
อยู่มาจะครบปีที่ 9 แล้วครับที่ KBank ใช่
ฮะ
อืม
เฮ้ย
ครับ
อืม
9 ปีแล้ว
อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ไหนมาใช่ไหม
อืม
<laughs> ไปอยู่สายงานหนึ่งมาก่อนครับถ้าดูด้าน back office operation ดู process อะไรเงี้ยครับ แล้วก็
แล้วก็ไปเรียนต่อ
ไปเรียน 2 ปี แล้วก็กลับมาจอย WBG ตอนนี้กำลังจะย้ายไปช่วยทำ Home Loan ที่เวียดนาม
Home Loan ที่เวียดนามเหมือนไทยไหม
มันเป็นแบบว่า
เหมือนไทยไหม
ไม่ เหมือนกระบวนการหลาย ๆ อย่าง อย่างของเวียดนามมันโฉนดที่ดินอ่ะของไทยอ่ะก็จะมีโฉนดที่ดินเราก็เป็นเจ้าของที่ดินทั้งหมดเลย
อืม อือฮึ
แต่ทั้งประเทศเวียดนามเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบสิทธิ์การใช้ที่ดิน
ครับ
ไม่มีใครเป็นเจ้าของที่ดินซะทีเดียว มันก็จะเป็นอีกเล่มหนึ่ง มันจะไม่เรียกว่าโฉนดแต่มันจะเรียกว่า land use right อะไรเงี้ย
อืมคือเรียนจบแล้วไปอยู่เวียดนามเลย
ที่ ผมทำงานที่ไทยอยู่ปีเกือบเกือบปีครับแล้วก็ย้ายไปอยู่เวียดนาม
ยากกว่าเราไหม
จริงๆไม่ยากครับพีเอสถ้าคนไทยไปเรียนมันจะยากแค่แบบการออกเสียงนะครับอันเนี้ยยากเพราะว่าแบบวรรณยุกต์เขาแบบไม่เหมือนของเราเลยแม้แต่น้อย
อืม
ใช่
ลองพูดประโยคเป็นเวียดนาม
อืมส้มสวยจัง
Em đẹp quá
ขอบคุณนะ
ครับ không sao
กำเอิญกำเอิญ
anh nói đùa thôi แค่พูดเล่นเฉยๆนะครับก็ไปเข้า Google Translate เอาเองเนาะ
แบงค์เป็นไงบ้าง
ผมเพิ่งจริงๆผมเพิ่งมาจอย WBG ได้ประมาณแค่ไม่ถึง 6 เดือนครับเกือบเกือบ6 เดือนตอนนี้ผมอยู่ Marketing อะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะทำแบบคอนเทนต์ทั้งในเชิงแบบออนไลน์ออฟไลน์ Marketing ไปจัดกิจกรรมให้คนเวียดนามเนี่ยรู้จักแบงก์เรามากขึ้น เพราะว่าเหมือนอย่างที่ PS บอกเมื่อกี้ครับว่าจริงๆแล้วแบงก์เราเนี่ยที่ไทยเนี่ยใครๆก็รู้จักแต่ว่าในตลาดต่างประเทศเนี่ยเราแบบเราใหม่มากเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ต้องช่วยๆกันอยู่กับทางทีม Marketing ของ WBG ครับ
คำถามหนึ่งที่พี่มักจะถามเสมอนะ ว่ามันคือ local content หรือเปล่าบางทีเราไปทำธุรกิจในตลาดอื่นๆน่ะคุณต้องเข้าใจ local content ถูกป่ะ ว่า คำพูดคำนี้ ภาษา
อืม
เวียดนามโอเคไหมเพราะฉะนั้นก็ดีนะมารู้เรื่องการตลาด
ใช่ คุณส้มมีอะไรถามพีเอสไหมครับ
อ๋อ
รู้สึกกำลังเพลิดเพลินกับอาหาร
ใช่
เนาะเนาะเนาะ
พี่เอชอบจานไหนที่สุดคะ
ทุกจานค่ะ ที่กินตามแบล็คพิงค์ค่ะ
งานของเพจหลักๆเนี่ยหลายๆงานเลยเพจต้องไปสร้างเครือข่ายสร้าง partner แล้วก็ต้องมีแบบการ connect กับคนในประเทศนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้พีเอสช่วยแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการสร้าง
ครับ
network ให้เราฟังนิดนึงครับ
เวลาเราไปคุยกับ partner เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือต้องหา mutual benefit สิ่งที่เราจะไปคุยกับ partner เนี่ย ต้องคิดเสมอว่าเขาได้อะไรเราได้อะไรที่สำคัญที่สุดคือลูกค้าเขาได้อะไร
อื
win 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 ถูกป่ะ
ม ครับ
บางทีเอ๊ะเราเป็น shareholder ของบริษัทนี้เราไปขอนู่นขอนี่เขาเนี่ยในมุมของเขามันไม่ถูกต้องมันต้องบอกว่าถ้าเราสามารถสร้าง benefit หรือ offer ที่มัน equal กับสิ่งที่เขาทำอยู่ได้มันจะคุยง่ายกว่าถูกป่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องสร้าง win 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 benefit สองก็คือว่าก็คงต้องเข้าใจ ประเทศนั้นๆน่ะอย่างในอินโดอย่างเงี้ยอย่าพูดเรื่องศาสนาอย่างเวียดนามอย่างเงี้ยอย่าพูดถึงจีน
ครับ ครับ
ถูกไหมเวียดนามกับจีนนี่sensitive กันเป็น trick มากกว่านะครับในเวลาที่เราจะเข้าไปคุยกับ partner เข้าใจเขาก่อน สิ่งแรกคือไปฟังก่อน คือพี่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเริ่มจากการฟัง และเข้าใจว่า partner มีประเด็นอะไร การที่เราจะไปคุยหรือไปเจรจาอะไรกับเขาอะมันต้องอยู่บน basis ที่มันแฟร์
โอเคถ้างั้นมีอีกคำถามหนึ่งที่อยากรู้เหมือนกันมันอาจจะเป็นแบบผลงานชิ้นโบแดงอย่างเงี้ยแล้วกันของพี่เอสอันที่
ครับ
peak ที่สุดรู้สึกว่าอันเนี้ย
โอ้โห
Impact สุด
ผมว่า
อันเนี้ย
ขอตอบเป็นภาพรวมได้ไหม
ได้ได้ได้
พี่ภูมิใจที่เห็น WBG โตมาถึงจุดนี้WBG เราเติบโตจากแค่หนึ่งฝ่ายงานนะมีตอนนั้นมีคนแค่สัก20คนมั้งตอนนี้ มีเป็นหลักพันมี หลายๆเรื่องจริงๆพี่ทำคนเดียวไม่ได้หรอก
ครับ
ต้องขอบคุณเพื่อนๆร่วมงานหลายๆคนเนาะที่ทำงานร่วมกันมาน่ะมีความสุขที่ WBG เติบโตมาได้ขนาดนี้ครับ
จริงครับอยากตื่นเช้ามาทำงานทุกวันเลย
โอ้โห น้องๆคนไหนนะครับที่มองหา challenge นะมองหาประสบการณ์ใหม่ๆในการทำงานคุณจะมีโอกาสได้ไปทำธุรกิจในประเทศเวียดนามอินโดลาวกัมพูชาและจีนและฮ่องกงผมคิดว่า once in the lifetime อ่ะ การที่เรามีประสบการณ์พวกนี้ มันโอเคนะ วันหนึ่งคุณมองย้อนมาคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับแล้วก็
ครับ
ที่นี่มีโอกาสให้คุณนะครับมีความสนุกมีความท้าทายแล้วก็แม่งมันอ่ะมันอ่ะพี่ว่ามันมันอ่ะขอบคุณครับเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
แล้ว
พี่เขาจะกลับมาใช่ป่ะ
แปลกๆปะแปลก
เจ้ามือของเรา
อืม
ๆโอ้ยพีเอสกลับมาแล้ว
โอ
โอเค
้
ไปนานเลย
เห็นไหมส้มเราบอกแล้วเดี๋ยวเพสก็กลับมา
เอ้ยเราไม่ได้พูดอะไรเลย
เฮ้ยจะไปไหนล่ะแค่เข้าห้องน้ำ
เรา
ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe Channel ของ World Business Group นะครับได้ 2 ช่องทางนะครับใน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ